การจุดถวยฟ้าพระยาแถนรวมสืบสารงานประเพณีน้องชุมชนสาวแหปีหกหาขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำให้ล่าได้หลาย ๆทำคะแนนได้เจอเจอ
อ่า ประดับเริ่มเลย
สุดประดับเริ่มครับที่ใช่ละประดับ
นั่นเลยเออบางรุ่นบ่บางงาบ่
บอแมน
เออเอาสนะ
โอ้ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขอทีมงานฟ้าใหม่หนองบัวแดง จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไปอย่ายศเบาไปเบาไปเบาไปเบาเอาตึงตึงแล้ว
หางทนบ่ไหว
เออล่มพัดตึงจอนจอนเตรียมรถดับเพลิงเข้าไปละขอเอาขอทางครับ ขอทางให้รถนะครับบ้านนี้ขอขอขอทางให้
โอ้ยบอพรนะครับ
ขอทางให้รถนะครับนั่งอยู่หลังรถนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรถที่เขาล่างฐานครับ
อ่าเสียดายโคโลเลยครับ เชิญรับประทานนะครับผมสองร้อยสามสิบคะแนนกับฟ้าใหม่หนองบัวแดงบั้งที่สองขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ